รักครั้งนี้ คุณจะมีความหวัง หรือไม่ รักครั้งนี้ ดูเหมือนว่า คุณยังคงมีความหวัง อย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่า ทั้งคุณและเขา ต่อให้ตอนนี้ จะมีเรื่องราว มากมาย ที่วุ่นวาย ยุ่งเหยิง ต่างคน ต่างมีหน้าที่ ต่างคน ต่างมีเวลา ที่จะต้องแข่งขัน แต่ว่า ภายในใจของคุณทั้งสอง ยังคงมีความรัก ให้กันอย่างสุดซึ้ง ทั้งคุณและเขา ยังคง รัก โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ยินดีที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้กันและกัน เขา ก็ยังคงเป็นคนที่ ดูดี ทั้งต่อหน้าคุณ ยังคงเป็นที่หมายปอง ของผู้คนมากมาย ขอให้คุณ รักษา ความรู้สึกดีๆนี้ ไว้นะคะ และในตอนนี้ขอให้คุณ เข้าใจตัวเขา และเข้าถึงจิตวิญญาณของคุณได้เลยว่า ต่อให้ความรักของคุณในครั้งนี้ จะยังคง ไม่ใช่เวลา ที่ตรงกัน หรือเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่เหมาะสม ที่จะสมหวัง ที่จะอยู่เคียงข้าง หรือที่จะอยู่ครองคู่กันในเวลานี้ก็ตาม แต่ความรักในครั้งนี้ของคุณทั้งสอง จะยังคงตราตรึงในใจ และยังคงเป็นความหวัง ของอนาคต ที่ในวันหนึ่งเวลาของคุณทั้งสอง จะจูนเข้าหากัน ในช่วงเวลา ในช่วงของวันที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ